สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเกม Minecraft กันนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำอะไรกัน เราจะต้อง
หมด
หาไม้เพื่อที่จะตัดเอาไปสร้างบ้านครับ กล่องครับ ไม้เนี่ยถือว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีไม้เราก็ไม่สามารถคราฟแบบพวกโต๊ะคราฟที่จะเอาไปคราฟของอันอื่นได้ แล้วถ้าเจอแกะทั้งหมด3ตัวเราจะต้องฆ่าเพื่อที่จะเอามาสร้างเป็นเตียงนะครับ ก่อนอื่นเราต้องหาแกะให้ครบ3ตัวแล้วค่ะนะครับ ตอนนี้ผมยังขาดอีกตัวหนึ่งระหว่างหาอีกตัวหนึ่งถ้างั้นเรามาตัดไม้กันก่อนเลยนะครับ ตัดไปเลยตัดให้เยอะๆเลยนะครับ ยิ่งตัดเยอะเรายิ่งสามารถคราฟของได้เยอะ เพราะเวลาคราฟพวกดาบและ pickaxe ขวานที่ขุด จะต้องมีไม้ เอาไม้มาคราฟเป็น stick
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเอาไปคราฟนะครับ โอเค แล้วเราก็จะตัดไม้มาประมาณต้นหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อจะสอนน้องๆเล่นเกม
น้องเล่นเกม
แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ ไปตรงที่มันเป็นรูปเหลี่ยมๆหลายอัน แล้วเราก็เอาไม้ที่เราได้ ไว้ในนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ กดเลย โอเค หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ที่เป็นรูปเตียง และกดคราฟไม้มา เราสามารถ และไม้ของเราก็สามารถทำแบบพวกของได้หลายอย่าง ถ้าเรามี stick ครับ แล้วต่อไปเราก็จะต้อง craft โต๊ะ craft เมื่อเรามีโต๊ะ craft แล้ว เราก็สามารถ craft ดาบ pickaxe จอบที่ขุดและขวานได้นะครับ รวมถึงอาจจะมีของอื่นๆที่เราสามารถ craft ได้ที่ไม่ใช่อาวุธนะครับ ก่อนอื่นผมจะ craft ขวานกับ pickaxe ก่อนนะครับ เพราะสองอันนี้คือสิ่งที่แบบ
แอคอะไรล่ะ
ขาดไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นผมจะต้องลง
ผมใช้กิ๊กแอคที่ไหนอ่ะ
ต่อไป เราก็จะต้องมาหาที่มันมีหินนะครับ หรือว่าขุดลงไปใต้ดินเลยก็ได้ ไม่ได้จะเอาหินเนี่ยมาคราฟต่อไปนะครับ ขุดหินมาให้เยอะๆเลยนะครับ ถ้าใครเจอนี่ครับถ่าน ถ้าใครเจอถ่านแบบนี้นะครับ เราก็จะขุดและถ้าเราเอาไปผสมกับสติ๊ก เราก็จะได้ทอชซึ่งเป็นไฟมา และตอนมืดๆเราจะได้ไม่ต้องกลัวแบบพวกซอมบี้ ถ้าตรงไหนเราปักไฟเยอะซอมบี้มันจะไม่เกิดนะครับ หรือว่าถ้าใครหา ถ่านไม่เจอ ก็สามารถนำไม้ที่ยังไม่ได้ไปแปรรูปไปเผา เราก็สามารถได้ถ่านได้เหมือนกันครับ
เรา
เราต้องขุดมาเยอะๆเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปคราฟเป็นของต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นปวดประมาณนะครับทุกคนอย่าประมาท อย่าพูด
อีกเสียงหนึ่งอย่าฟังนะครับ โอเค เมื่อเราขุดหินได้พอจำนวน ที่เราต้องการแล้วนะครับ
ไหล
เดี๋ยวค่อยสร้าง เดี๋ยวค่อยสร้าง อันนี้ EP แรก EP 2ค่อยสร้าง
จะค่อยสั่ง
หลังจากนั้นเราก็ จะเอาหิน มาค้าเป็นของ ก่อนอื่นเราต้องเอาสติ๊กมา และเราก็จะสามารถค้าขวานกับ2อันนี้ได้
อู้
โอเค ผมชอบใช้ขวานหิน เพื่อที่จะตัดไม้แล้วมันจะตัดได้เร็วมาก
เร็วที่ไหน
มาตัดไม้นะคะ ก่อนอื่นฆ่าวัว เรามาตัดไม้กันครับ
เร็วด้วยเหรอทุกคนเร็วมาก
โอเค อย่าฟังอีกเสียงหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนเห็นไหม
อย่าฟังเสียงพี่โชว์
มันสามารถตัดได้เร็วมากเลยนะครับ นี่ครับ มันสามารถตัดได้เร็วสุดๆไปเลย และมันก็จะเร็วกว่าการใช้ดาบ
มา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 
และมันก็จะเร็วมากกว่าการใช้ดาบ กว่าการใช้ขวานไม้นะครับ โอเค เมื่อเราขุดไม้ได้แล้ว เราก็จะนำไปแปรรูปนะครับ ไม้ที่แปรรูปแล้วเราสามารถคราฟกล่อง และถ้าหินที่เรายังมีอยู่ที่ยังเหลืออยู่ เราก็จะไปคราฟเป็นเตาเผา เพื่อที่จะเอาเนื้อเนี่ยไปเผาในเตา
เก็บน้ำ
แล้วมันจะต้องใช้เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงที่ใช้ได้ก็คือ ถ่านกับไม้นะครับ แต่ว่าของที่เผาได้จะเป็นพวกสาหร่าย เนื้อประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาสอนเพื่อนๆสร้างบ้านกันนะครับ บ้านเริ่มต้นของเพื่อนๆไม่ต้องสวยก็ได้นะคะ แต่ขอให้อยู่รอดก็พอ แล้วของมาต้องครบอย่างเช่น หาแกะอีกตัวหนึ่งก่อนนะคะ ผมยังไม่เจอแกะเลย ไก่ไก่ โอเค ถ้างั้นอย่าเพิ่งหาแกะกันเลยครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ถ้างั้นเราก็จะมาสร้างบ้านเริ่มต้นให้เพื่อนๆดูกันเลยเนาะ ไม่ต้องสวยมาก
ตอนมืดแล้ว
ตอนนี้ ดูจากท้องฟ้าแล้วมันก็น่าจะใกล้มืดแล้ว ถ้างั้นเรามารีบสร้างบ้านกันเลยดีกว่าครับ และเรานี่ไม้สามารถเอาไปคราฟเป็นประตูได้ คราฟหนึ่งทีจะได้ประตูทั้งหมด3 อัน
อิ่มเลยอ่ะ
3 อัน ต่อไปเราก็จะวางบล็อก 6 รอบด้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ
สี่เหลี่ยมจัตุรัส ปึ้ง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 สี่เหลี่ยมจัตุรัสปึ้งปึ้ง
ถึงมันอาจจะเล็กไปหน่อยถ้างั้นถ้ามันเล็กเกินไปสำหรับใคร เราก็สามารถเพิ่มจาก 6 เป็น 7 ได้เลยนะครับ ตามความต้องการของแต่ละคน แต่ผมจะสร้างบ้านที่มาสร้างน้อยๆและไม่เปลืองครับ และไม่เปลืองไม้เท่าไหร่ ถ้าไม้ไม่พอเราก็ จะไปตัดไม้มาเพิ่มนะครับ แต่ตอนนี้เราพอ ถ้ามันหมดแล้วเราค่อยตัดไม้มาเพิ่มนะครับ
ใช่ครับ
และเราก็จะวางประตูไว้ โอเค เพราะว่าไม้ของผมไม่พอแน่เลย
กัน
ถ้างั้นผมขอไปตัดไม้กันเถอะ
ฮัลโหลแต่ชิ้นชื่อ ไม่มีพลังเลยอ่ะ แบบนั้นยังใช้ได้อยู่ ลาวานะครับ ลาวาเกต TNT TNT เกตลาวา
หลังจากนั้นเมื่อเราได้ประมาณหนึ่งแล้วเราก็เอาไม้ไปแปรรูปเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไม้ของเราเยอะขึ้น
ลาวา TNT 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 T T T
และสามารถใช้เพื่อก่อบ้านได้
T
แต่ถ้าใครต้องการความสวยงามนะครับ ผมขอบอกเลยนะคะ ถ้าใครต้องการความสวยงาม ให้คุณใช้ไม้ปกติผสมกับไม้แปรรูปนะครับ ก็คือสมมุติตรงนี้เอามาทำเป็นเสาบ้านโดยใช้ไม้ปกติมันจะดูสวยงามกว่านี้ แต่ที่ผมทำ
เสียงจะดังหน่อยนะทุกคน
เพื่อให้มันอยู่รอดนะครับ เพื่อให้อยู่รอดคืนแรกได้อย่างปลอดภัยนะครับ
มันนัวอยู่เลยดิ
แต่ผมก็สร้างให้มันสวยๆกันนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะดูไม่น่าอยู่นะครับ และช่วงที่ผมเว้นไว้ ผมก็จะใส่กระจกนะครับ แล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าวิธีทำกระจกมันทำยังไงนะหรอ ผมก็จะสอนเองครับ ถ้างั้นเราเอาเตาเผากับกล่อง แล้วก็ โต๊ะคราฟนะครับ
สอนซะดีเลย
อุ๊ย ตอนนี้ก็เริ่มใกล้มืดแล้ว ถ้างั้นเรามารีบสร้างบ้านกันเลยดีกว่า และเราก็จะเอาโต๊ะคราฟลงมา เอาไปวางเลยนะครับ เพราะตอนนี้ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวซอมบี้จะมา
ทำตัวในเกมซอมบี้ตัว
โอเค
ทุกคนสงสัย
และเราก็จะเอาโต๊ะคราฟมาวางนะครับ
ทุกคนสงสัยมีทำเรื่องตัว
ถ้างั้นเราก็รีบขุดเลยนะครับ เราต้องรีบขุดเยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้
ไม่เห็น
แต่สำหรับผมความเป็นจริงผมชอบใช้ที่ขุดดิน เพราะเวลาขุดทรายมันจะขุดได้เร็วกว่าการใช้มือขุดนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ใกล้เวลาที่ซอมบี้มันจะออกแล้ว ถ้างั้นเรารีบมาขุดกันเถอะ
เฮียไปเข้าห้องน้ำก่อน
เร็ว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 เดี๋ยวอีกสักแป๊บซอมบี้จะมาแล้วมันน่ากลัวมาก
เท้าหนูอยู่ไหน
โอเคครับถ้างั้นเรารีบเข้าบ้านกันก่อนเลยนะครับ วันแรกเราก็อาจจะ
ก็
นี่ครับวันแรกเราก็จะปิดตรงที่เราจะทำกระจกก่อนนะครับเพื่อให้รอดจากซอมบี้ แล้วเราก็จะก่อไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เย่ขึ้นยากจริงๆ มันอาจจะดูมึนหัวหน่อยนะทุกคน ตอนนี้ซอมบี้มาแล้วนะครับคุณได้ยินเสียงไหม ถ้างั้นเรามารีบสร้างบ้าน ว้ายแต่เดียวซอมบี้มาแล้วนะครับทุกคนอย่าไปสนใจนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเสียสมาธิในการสร้างบ้านอันสวยงามของเรานะครับ นี่ครับทุกคนสร้างต่อเลยนะครับ ถ้าทุกคนไม่อยากตกให้ซอมบี้กินคุณล่ะก็ให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับมันจะเป็นการย่อทำให้เราไม่สามารถตกได้นะครับและโดนซอมบี้กัด
จะส่วน
ถ้างั้นเรามารีบต่อกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ซอมบี้เริ่มจะออกมากัน เยอะแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย
ผมไม่อยากพาไปดูซอมบี้ นี่ครับนี่ก็คือหน้าตาของซอมบี้นั่นเองนะครับบางทีเราอาจจะเจอแมงมุมหรือ skeleton ที่ถือธนู
คุณปิดหลังคายังครับ
โอเคกระจกเราก็เริ่มได้ที่แล้วถ้างั้น เรา
เอาเตียงมาวางยัง
ถ้าเราไม่มีเตียงเราก็จะต้อง รอถึงเช้าโดยที่มันจะช้าถือว่าช้าอยู่นะครับ
แต่เราก็มีชีวิตรอด
แต่เราก็จะได้มีชีวิตรอดก็คือเราจะไม่โดนซอมบี้ฆ่าไม่โดน skeleton ยิง
แล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปหา
แล้วเราก็จะรอดพ้นจากความมืดแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปหาแกะกันนะครับ
Square and my and you will sleep away.
บ๊ายบายวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ
Hey.
สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องฟูจิ Channel และโชจิซีเจด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ